อยากสร้างเงินออนไลน์จากการทำสถานีออนไลน์ทำได้ไง เดี๋ยวคลิปนี้จะมาเล่าให้ฟังนะครับสวัสดีทุกคนนะครับผมคิมฮะ
สวัสดีครับผมเข้มครับ
วันนี้จะมาพูดถึงการสร้างสถานีออนไลน์เข้มคืออย่างนี้ เมื่อก่อนเนี่ยนะผมว่าการที่ทำเป็นเจ้าของทีวีทีวีมันทำยากมากเลยเช่นช่อง 3 ช่อง 7 อะไรอย่างเงี้ยเนาะแต่สมัยนี้ผมว่าคนเราสามารถเริ่ม online station หรือว่าทำสถานีส่วนตัวได้ง่ายขึ้นครับ
อืม
วันนี้เราเห็นพวกสถานีอย่างเช่น The Standard รู้จักไหม
รู้จักรู้จัก
เหมือนแบร์แต่ไฮเทค
อ่ารู้จัก
โอ้โห สุดยอดเลย แต่คุณรู้ไหมครับว่าพวกนี้เนี่ยเขาอะอย่างแบไต๋ทำในทีวีมาก่อนแล้วเขาก็แบบมีปัญหามีประเด็นนะฮะ
อืม
ซึ่งเขาก็ยอดเยี่ยมผมว่าเขาเก่งมากเลยนะ แต่วันนี้หลายค่ายครับ เลือกที่จะมาทำออนไลน์เต็มๆ
ออนไลน์แบบว่าไม่ได้เป็นมีอะไรที่เป็นออฟไลน์เลยนะพี่คิมอย่างเช่น The Standard เมื่อก่อนเขาทำปริ้นใช่ไหมเป็นพวก a day อะไรเงี้ยแต่ตอนนี้เขาก็ทำเป็นออนไลน์คือ pure ออนไลน์
อืม
ไม่มีอะไรที่เป็นออฟไลน์เลยก็โหแล้วเข้มก็เพิ่งรู้ว่าเขาทำแบบมีพนักงานเป็นร้อยคนอะถ้าได้ฟังคลิปคือแบบมันใหญ่มากสำหรับไอ้พวกสื่อออนไลน์พวกเนี้ย
โอ้โห ใช่ครับ บางครั้งเรามองว่าเฮ้ย YouTube โอ้งานเด็กน้อยหรือว่า
คือ เออ
ทำเพจ Facebook มันเหมือนมันทำกันคนสองคนอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าที่จริงเนี่ย คนที่เขาแบบเป็นบริษัทใหญ่ๆเองเขาก็เลือกที่จะมาลงในออนไลน์ทั้ง Facebook YouTube ทุกพอดแคสต์หรือทุกช่องทางที่มี
อืม อืม
TikTok นี่ก็เริ่มมีแล้วนะครับ
อืม
ดังนั้นเนี่ยเฮ้ยพลังของสื่อพลังของออนไลน์เนี่ยแบบเราไม่ต้องไปในทีวีเลยนะ มันทรงพลังจนแบบรายใหญ่ๆเองเลือกที่จะออนไลน์ pure ๆเลยซ้ำไม่เอาทีวีเลยนะครับ
คือต้องพูดอย่างนี้พี่พิมคือเวลาเราทำสื่อในโลกออนไลน์ใช่ป่ะคือมันแล้วแต่ไงเพราะว่าในโลกออนไลน์เนี่ยเราจะสามารถที่จะทำใหญ่ก็ได้หรือว่าจะทำเล็กก็ได้เราอาจจะเริ่มต้นจากเล็กๆก็ได้สมมติว่าอยากเป็น homemade บ้านๆแล้วก็สามารถทำได้มีไมค์ตัวหนึ่งมีกล้องตัวหนึ่งใช่ป่ะ
อืม
หรือว่าอยากจะอัปเกรด production ให้มันดีขึ้นมาหรือว่าอยากจะจ้างคนมาเพิ่มเป็นทีมงานเพิ่มเพื่อที่จะทำ production house เป็นแบบโอ้โหรายการเนี่ยสมมติว่าช่องเข้มไลฟ์โอ้โหมีหลายรายการเหมือนรายการบี้เดอะสกาอย่างเงี้ยก็มีหลายซีรีส์อยู่ในนั้นก็จะใหญ่ก็ได้จะเล็กก็ได้ซึ่งไม่มีปัญหามันเหมือนแบบมันมีพลังในการที่จะทำให้เราสามารถที่จะทำเงินหรือว่าสร้างรายได้ได้เยอะมากๆเราทำใหญ่เราก็ได้ใหญ่ได้เงินเยอะอะไรเงี้ย
อืม อืม ใช่ครับ เพราะต้นทุนการเริ่มต้นมันถูกและความเสี่ยงก็ต่ำคนก็เลยสามารถเริ่มแบบเล็กๆได้อะไรอย่างเงี้ยโดยที่แบบอาจจะไม่จริงจังก็ได้นะ
ใช่ อืม อืมอืม
พี่เจอหลายคนอย่างนี้แค่ทำธุรกิจนะโอ้โหลงทุนเป็นล้านเปิดโชว์รูมเปิดช็อปเปิดร้านค้าแต่พอทำออนไลน์เฮ้ย ไม่อยากทำเยอะทำแค่วันละชั่วโมงไหมมันยุ่งอ่ะไม่ค่อยมีเวลาอะไรเงี้ยคือต้องก็ get กันว่าเวลาทำธุรกิจกับทำสื่อออนไลน์ต้องให้มุมมองเดียวกันคือคุณกำลังทำธุรกิจเช่นเดียวกันแต่เป็นธุรกิจที่อยู่ในออนไลน์ pure ๆบางคนมองว่าออนไลน์มันคือแบบเหมือนงานอดิเรกมากกว่าเป็นธุรกิจเขาจริงแบบไม่ได้ลงทุนไม่ได้ตั้งใจทำออนไลน์เยอะขนาดนั้นนะครับอย่างเข้มที่เห็นนี่ก็คือ
อืม
production อลังการมากมาย
คือจริงๆเหมือนจะอลังการใช่ป่ะแต่คิดว่าคนอื่นที่แบบช่องใหญ่อลังการมากกว่านี้เยอะอันนี้คือแบบเฮ้ยเราก็เป็น
เออ
homemade เล่นๆสนุกสนุกเพิ่มค่อยๆเก็บตังค์ซื้อเพิ่มเข้าไปเรื่อยๆแต่แบบ
เออ นี่ เต็มไปหมดเลยนะ
มันก็ค่อนข้างที่จะหลายๆอย่างอะไรเงี้ยแต่แค่ให้เห็นว่าเฮ้ยไอ้พวกงาน production หรือว่างานทำเป็นสื่อออนไลน์ในยุคนี้มันสามารถที่จะทำเงินได้แล้วก็เป็นอาชีพได้จริงๆอย่างเช่นเข้มก็เข้มจบมาเข้มก็ไม่ได้ทำอะไรพวกนี้
อืม
<laughs> จบคอมเขียนโปรแกรมมาไม่เกี่ยวอะไรกับกล้องอะไรอย่างเงี้ยวะแต่แบบเฮ้ยเราก็รู้สึกเราชอบแล้วค่อยๆเรียนรู้ไปอย่างเงี้ยมันก็สามารถที่จะทำให้คนใหม่หรือว่าคนที่แบบอาจจะไม่ได้มีความรู้เลยเนี่ยได้เริ่มต้นได้แล้วพี่คิมคิดว่า
เออ ใช่ อืม
ไอ้พวกการทำพวกเนี้ยเราจะมี trick ยังไงที่จะทำให้แบบสร้างรายได้ได้เออใช่
ได้เงิน จริงๆพี่ว่าอันนี้หลายคนเขาอาจจะมองไม่ถึงคืองี้คนส่วนใหญ่ที่ทำออนไลน์หรือทำสื่อทำ
อืม
Facebook ทำ YouTube เนี่ยเขาไม่ใช่เป็นนักธุรกิจ
อืม
ดังนั้นการหารายได้เนี่ยนะครับหรือว่าการทำให้เกิด monetize มันยากเขาก็คิดให้คนดูเยอะๆซึ่งได้จาก YouTube ก็ได้แต่มันน้อยไหม
เดี๋ยวแค่บอกเลยไหมแล้วว่ารายได้ขึ้นเท่าไหร่
อย่าเพิ่งหยอกนี่อย่าเพิ่ง
อ๋อเหรอ
spoil จะบอกว่ามันน้อยจริงๆนะครับแต่
อ่า ก็มันน้อยจะได้บอก
ทำไปเยอะจะบอกไม่ได้ไงน้อยบอกได้
<laughs> อ๋อโอเคโอเค
แต่ของพี่เยอะๆอยู่นะครับ <laughs> แต่ผมจะบอกอย่างนี้ครับในนักธุรกิจออนไลน์นะไม่ใช่นักธุรกิจสื่อ
อืม
ช่อง3ช่อง7เนี่ยเขาทำทุกอย่างและเขามีรายได้เข้ามาเพราะเขารู้จักการ monetize หรือว่าการทำเงินจากมันนะครับอย่างเช่นอะไรโฆษณานะครับอย่างสมมติจะพูดถึงบุพเพสันนิวาสอย่างเงี้ยโอ้โห
อืม อืม
production อลังการขนาดนี้ถ้าเข้มทำแล้วรอโฆษณา YouTube แหละจะรอดไหมเข้ม
มันก็จะเหนื่อยหน่อย
น่าจะตายแล้วแหละ
คือต้องกู้เงินมาจ่ายค่าพนักงานก่อนแล้วค่อยทำ
จะแต่ ดาราตังค่าดาราอาจจะไม่
จ่ายตังค่าเดือนละเท่าไหร่ต้องไปกู้เลย
ซึ่งถ้าลองคิดว่าถ้าเราทำ production เหมือนบุพเพสันนิวาสอะพี่ว่าทำใน YouTube อะโอ้เจ๊งเลยนะ
อืม
คือเราน่าทำไม่ได้แต่ว่าทำไมก็ถึงทำได้เพราะว่าเขามีโมเดลรายได้ครับเช่นเฮ้ยหาสปอนเซอร์มาก่อน
อืม อันนี้สำคัญ
แล้วค่อยไปทำหนังถูกไหมฮะ ไม่มีทางหรอกที่แบบว่าบุพเพสันนิวาสไลน์ไป5ตอนแล้วสปอนเซอร์เพิ่งเข้าอย่างเงี้ยตายพอดี
เราแค่สังเกตได้เลยหนังเกาหลีอะไรเงี้ยเวลาดูหนังซีรีส์ใหม่ๆใช่ป่ะ มีโฆษณาเรื่อยๆนะเปิดกินนู่นนี่นั่นคือเหมือนว่าเขาเตรียมการที่จะได้รับเงินสปอนเซอร์มาก่อนที่จะทำหนังแล้วนะพิมพ์ก่อนที่จะถ่ายทำด้วยซ้ำเหมือนเขามีโมเดลในการสร้างรายได้มาก่อนหน้านั้นแล้วอะไรเงี้ยก็อยากจะให้เพื่อนๆดูด้วยเฮ้ยไอ้โมเดลของเพื่อนๆอ่ะคืออะไรในการที่ทำเฮ้ยบางทีทำช่อง
ใช่ ใช่ครับ
YouTube อยากจะได้ตังค์มาแต่ไม่รู้ทำยังไงอยากจะได้ตังค์จากยอดวิวบางทีมันแบบ มันอาจจะผิดหวังนิดนึงมันโอ้โหเงินไทยมันน้อยจริงๆเงินรายได้ของไทย
ยาก อันต้อง เปลี่ยนความคิดใหม่ผมคิดว่าคนส่วนใหญ่จะคิดถึงแต่ให้คนดูเยอะๆจะยังไงแต่ผมต้องให้คุณเปลี่ยนความคิดว่าจะทำช่องทำ station ทำสถานีและมีรายได้เยอะๆทำอย่างไรอาจจะเป็นรายได้จาก
อืม
product
อืม
อาจจะเป็นรายได้จากการ PR สื่อโฆษณาต่างๆนะแต่คุณต้องคิดตั้งแต่วันแรกนะครับเดี๋ยวยกอย่างเคสหนึ่งครับเป็นเคสของเพื่อนผมพี่ต่อเพนกวินชาบูเข้ม
อืม อืม อ่า
เขาทำหนังสือขายเหมือนกัน
อ่า
นะครับแต่หนังสือเขาเนี่ยขายแพงเลยนะครับน่าจะ4
อืม
700 700 700บาทนะครับแล้วเขาก็มีสปอนเซอร์ด้วยคือหนังสืออาหารใช่ไหมข้างหลังหนังสืออาหารก็จะมีสปอนเซอร์สนับสนุนอะไรอย่างเงี้ยรู้ไหมครับว่าค่าหนังสือเขาเนี่ยถือว่า
Restaurant 101ซื้อมาแล้ว
ทำฟรีหมายถึงว่าโฆษณามันก็คุ้มทุนแล้วนะครับแต่เป็นอย่างอื่นเรานึกภาพเลยครับว่าวันนี้คุณทำหนังสือคุณก็ต้องมีค่าต้นทุนค่าหนังสือถูกไหม แล้วคุณต้องขายเช่นขายสัก1,000 เล่มถึงจะคืนทุนเคยเห็นไหม สมมุติ นะครับแต่ครับเขายังไม่ทันขายเขากำไรแล้วเพราะว่าค่าโฆษณานี่คือโมเดลรายได้ทั้งที่เขาบอกว่าเอ้ยเขาเก่งแบบสุดยอดหรือเปล่าเขาเก่งอยู่แล้วแต่ว่าโมดมันอยู่ที่โมเดลรายได้อยู่ที่ความคิดตอนที่คุณเริ่มทำธุรกิจไม่ใช่คุณทำคอนเทนต์ที่ดีที่สุดนะแต่คุณต้องเป็น business model ที่ดีที่สุดถึงจะทำกำไรได้ดังนั้นเนี่ยช่อง3ช่อง7เขาถึงอยู่ได้ไม่ทั้งต้นทุนเขาแพงมหาศาลแพงหูฉีกหรือไม่ทั้งหนังเกาหลีกันก็ตามเราดูฟรีแต่ทำไมเขาถึงยังได้ตังค์ยังคุ้มรวยนะทั้งดารา ผู้จัดช่องรวยทุกคนเลย
อืม
ทำไมล่ะทำไมเราทำ YouTube แล้วมันดูยากขนาดนั้นดังนั้นผมจะมา พูดถึง โมเดลธุรกิจมากกว่าที่จะเป็นเรื่องของยอดวิวนะครับดังนั้นบางครั้งเนี่ยคนดูน้อยแต่มันแม่นอะ
อืม อืม
มันก็ได้ตังค์เยอะอย่างเช่นThink of Living เนี่ยก็เป็นอสังหาเพียวๆเลยคนดูก็คงไม่ได้หลักล้านวิว2
อืม อืม
ล้านหรอกมั้งแต่ว่า จำนวนวิวที่ดูมันมีคุณภาพและมันทำเงินให้กับสปอนเซอร์เขาได้ครับครับ
ยกตัวอย่างช่องของพี่เล็กก็ได้พี่คิมที่เป็นเพื่อนๆเราเนี่ยแหละที่พี่เล็กเขาทำเกี่ยวกับพวกช่องเกี่ยวกับนาฬิกาโรเล็กอะไรพวกเนี้ยคือ niche มากเลยนะคือคนดูอาจจะเป็นหลักร้อยหลักพันด้วยซ้ำแต่คือแบบสิ่งที่เขาทำได้คือโมเดลเขาชัดเจนไงคือเฮ้ยเขารับ
อืม
service นาฬิกาเขารับ service เรื่องของสายอะไรเงี้ยมันก็เลยทำให้คนอาจจะเป็นพันอ่ะพันวิวแต่พันวิวนั้นน่ะมีสักสองสามคนที่มาที่ร้านนะโอ้โหเกิดเป็น convert เป็นเงินกี่หมื่นแล้วอะไรเงี้ยซึ่งมันก็คุ้มสำหรับเขาแต่เราก็ต้องแบบ
เออ คุ้มแหละ
ทำให้มันชัดเจนตั้งแต่ตอนแรกที่เราทำช่องหรือว่าทำคอนเทนต์อะไรไปเนี่ยว่าเฮ้ยโมเดลของเรามันเป็นไงการสร้างรายได้ของเรามันเป็นยังไงหรือว่าสมมติถ้าใครไม่สนใจรายได้ก็ไม่มีปัญหานะ <laughs> พี่จะทำเพื่อความสุขก็ได้นะอันนี้ก็ขึ้นอยู่กับคุณแต่ก็อยากให้รู้ว่าสมมติถ้าคุณอยากจะทำเงินอ่ะคุณก็ต้องรู้ว่าเฮ้ยโมเดลของคุณมันมีอะไรที่จะทำเงินได้บ้างนั่นเองครับ
เออ ครับผมเชื่อว่ามันเป็นโอกาสคนรุ่นใหม่ด้วยนะเข้มนะคือ เราอาจจะเป็นคนที่สร้างแพลตฟอร์มไม่เก่งเราคงไม่มี Facebook มาร์ค ซักเกอร์เบิร์กทำ Facebook หรือทำ Twitter YouTube อะไรเงี้ยแต่ผมเชื่อว่าในวงการ media ของเราทำได้ค่อนข้างยอดเยี่ยมเช่นหนังโฆษณาของไทยก็ติดอันดับโลกเยอะมากเลยคนฝรั่งดูร้องไห้ก็เยอะแยะเคยเห็นใช่ไหมนั้นเนี่ยความครีเอทีฟความสร้างสรรค์หรือวัฒนธรรมของคนไทยสามารถเผยแพร่ผ่านสื่อผ่านหนังพวกนี้ได้นะครับและผมเชื่อว่าคนไทยไม่แพ้ใครในโลกนั้นเด็กรุ่นใหม่อยากให้ลองมาทำ production หนังสั้นหนังอะไรดูหรือว่าฝึกฝนก่อนผมเชื่อว่าวันแรกเนี่ยคุณอาจจะไม่ได้แบบหาเงินทุนได้ง่ายๆหรอกแต่ถ้าคุณเริ่มมีชื่อเสียงการขออะไรมันก็จะง่ายขึ้นด้วยนะครับและอยากให้คนได้ลองเพราะว่าอันนี้คือผมเชื่อว่ามันเป็นสินค้าส่งออกของประเทศไทยได้เลยครับนั่นคือหนังคือสื่อเหมือนเกาหลีอะแค่ เกาหลีนี่ไม่ต้องไปขายรถยนต์ไม่ต้องไปทำอะไรเพราะว่าหนังเรื่องนึงนี้ก็แบบขายได้ทั่วโลกแถมคนกลับมาเที่ยวเกาหลีได้ด้วยเหมือนการโฆษณาแถมได้ตังค์กลับเกาหลีอ่ะ
เป็นโมเดลที่ชัดเจนแล้วก็เจ๋งทางได้ทั้งออนไลน์ก็คือส่งเป็นขายเป็น stream ออฟไลน์ก็คือคนมาเที่ยวตัวกันเป็นๆเลยมาเที่ยวที่ประเทศของตัวเอง
ใช่ ตอนนี้ต้นทุนทางสื่อนี่ถูกลงและทุกคนก็เริ่มได้อยู่ที่ฝีมืออย่างเดียวเลยแค่ผมเชื่อว่าตอนนี้เนี่ยเราอยู่ในยุคที่แบบคนเราเก่งด้านด้านหนึ่งให้เก่งไปเลยเพราะเครื่องมือออนไลน์มันทำให้คุณเลเวลเลตหรือคุณทวีพลังออกไปทั่วโลกได้ขอให้เก่งจริงๆเรื่องสื่อเรื่อง station เรื่อง media เรื่องทำคอนเทนต์ด้วยนะซึ่งผมกับเข้มเองเนี่ยหรือว่าเพื่อนๆของเราเนี่ยทั้งเล็กทุกคนเนี่ยจะเก่งเรื่องของการทำแนวคอนเทนต์แนวข้อมูลข่าวสารความรู้จะไม่ได้เก่งแนว entertainment ตลกเท่าไหร่แต่ผมจะบอกว่าการที่เป็นสายความรู้เนี่ยมันทำให้เราเป็น
ครับ
expert เข้ม เก่งเฉพาะด้านใดด้านหนึ่งและการที่เราเก่งเฉพาะด้านใดด้านหนึ่งนี่แหละจะทำให้เรามีช่องทางการทำรายได้เช่นพี่เล็กนาฬิกา
อืม
ชัดเจนเลยขายอะไร
อืม
นาฬิกา
นะใช่
service สายหนัง service นาฬิกาซ่อมแซมขายมือสองซึ่งมันคนดูน้อยจริงใช่จริงแต่มันทำให้ธุรกิจเขาเติบโตอย่างผมอสังหาริมทรัพย์ชัดเจนก็อสังหาริมทรัพย์ถูกไหมมันตรงเข้มกล้อง
ครับ กล้องตัดต่อวิดีโอก็ชัดเจนตรง
ก็ตัดต่อก็ชัดเจนตรงซึ่งอาจจะไม่มียอดวิวเป็นหลักล้านซึ่งก็มีบ้างหลักล้านแต่ว่า
ฟุกอันนั้นฟุก
ฟุกโอเคฟุกพูดตรงๆแต่ ทำเงินได้ทุกวิวทุกวิวเราสามารถคาดหวังเงินได้อย่างที่ผมบอกครับไม่ใช่ยอดวิวเยอะแล้วจะมีตังค์แต่คุณต้องมี
อ่า
business model รองรับด้วยนะครับนั้นผมกับเข้มเนี่ยก็ทำคอร์สหนึ่งขึ้นมานะครับเพื่อที่จะสอนนะครับการทำ
ครับผม
station สายความรู้นะครับผมเชื่อว่าmedia หรือ digital media เนี่ยมีเยอะทำเยอะเนาะแต่ว่าผมกับเพื่อนๆจะเข้มแข็งเรื่องสายความรู้นะครับเราได้มีคนสอนคือผมนะฮะช่องคิมพอปปี้ไลฟ์มีคนติดตามประมาณ 560,000 คนแล้วก็ในทาง Facebook Podcast คือเราทำทุกอันผมไม่อยากมองว่ามันคือทำการทำ YouTube ซึ่ง no เลยไม่ใช่นะครับมันคือการทำ station และกระจายทุกแพลตฟอร์ม อย่างเช่น TikTok
อืม
Podcast YouTube Facebook ทุกอย่างที่มีBlockdit นี้ก็ต้องทำเหมือนกันนะครับอย่างเข้มเป็นสายอะไรครับ
อืมครับ เป็นในเรื่องของการทำวิดีโอเป็นในเรื่องของคอนเทนต์พวกตัดต่อวิดีโออะไรพวกเนี้ยคือในคอร์สเนี่ยแค่ก็จะสอนในเรื่องของพวกการทำเว็บไซต์ด้วยนะการอัด ad Facebook คือมันจะมากกว่า แค่การทำ YouTube แล้วมันจะเป็นในเรื่องของการโมเดลธุรกิจว่าเฮ้ยเรามี YouTube แล้วเรามี funnel อะไรที่เราสามารถจะทำเงินได้บ้างและไอ้ทำเงินตรงนั้นนะเราสามารถที่จะไปโฆษณาอะไรได้บ้างคือมันก็จะเป็นทอดๆๆมันจะไม่ใช่แค่ YouTube เหมือนแค่เป็นตัวจุดประกายเปี้ยงใช่
เป็นแค่ช่องทางเผยแพร่แค่ทางเดียวเอง
ใช่แล้วก็ค่อยไหลลงมาเราจะทำเงินกับมันได้ยังไงในแต่ละช่องทางอะไรเงี้ยก็จะเป็นหน้าที่ของผมที่จะสอนในคอร์สนั้นครับผม
และมี2คนที่จะมาสอนด้วยเช่นพี่เวลนะครับเป็นเกี่ยวกับสายรถยนต์สายรีวิวสายเทคนิคนะฮะแล้วก็อีกคนหนึ่งคือตีโออันนี้สุดยอดเลยตีโอเป็นเพื่อนของผมนะครับแล้วเขาก็มีเจ้าของเพจเนาะ
อืม
ติดตามเป็นล้านไลค์นะครับมีเพจล้านไลค์หลายน่าจะหนึ่งผมไม่แน่ใจกี่เพจ
รายหนึ่ง300,000ด้วย
แล้วก็มี YouTube ก็มีเป็นแสนแล้วก็
YouTube อืม
TikTok ก็เป็นแสนแล้วทำ TikTok แค่2เดือนเนี่ยคนติดตามหลัก400,000แล้วมั้งใช่ไหม
ประมาณนั้น
นะครับนั้นก็อยากให้ทุกคนได้รับความรู้เรื่องของการทำมีเดียทำสื่อทุกคนเนี่ยจะไม่ยึดติดกับแพลตฟอร์มใดแพลตฟอร์มหนึ่งแต่ว่าจะทำให้คุณอยู่ได้ทุกแพลตฟอร์มและทำเงินเข้ามาทุกแพลตฟอร์มให้เราเหมือนเป็น
อืม
station เป็นเหมือนสถานีโทรทัศน์เลย
อืม
นะแล้วก็ทำเงินจากสื่อที่เราสร้างขึ้นเนี่ยอยู่ตรงนี้นะเงินเข้าทางนี้ flow เงินเข้าอย่างไรบ้างและสำคัญคือ TikTok กำลังร้อนแรงกำลังใหม่และเหมาะกับสายความรู้มากเพราะเขากำลังดันคอนเทนต์ความรู้ครับ ซึ่งจากคอร์สนี้จาก 8,000 บาทลดเหลือ
4,990 บาทครับผม
ครับแถมมีของแถมมากมายในนั้นนะครับถ้าเพื่อนสนใจการทำสื่อเนาะการทำมีเดียผมอยากให้คิดว่ามันเหมือนเรามาเรียนวิชาชีพแบบปวสปวชที่แบบ
อืม
ใช้ทำเงินได้จริงๆ
เอา จริงๆความรู้ราคา4,000กว่าบาทนี่คือแบบมันทำให้คุณย่นระยะเวลาได้ปีหนึ่งอะไรเงี้ยหรือ2ปีอ่ะมันคือคุณค่าเงินเท่าไหร่วะสมมติถ้าทำให้แบบเราย่นระยะเวลาขนาดนั้นอ่ะ
ใช่
มันคุ้มจริง
อยากให้คิดว่ามันคืออาชีพนะครับแล้วก็ถ้าไม่พอใจทำไมเข้ม
ครับ ยินดีคืนเงินได้ทุกกรณีนะถ้าใครเรียนแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยมันจะได้เรื่องเหรอวะ บอกทักมาครับบอกขอเงินคืนครับพี่เข้มจัดไปฮะ
คืนเงิน ไม่มีคำถามสักคำนะครับก็อยากจะให้คุณเห็นว่าความรู้ที่เราทำตั้งใจทำมาประมาณ16 ชั่วโมงคือโคตรอัดแน่น 4,900 บาทนะครับแล้วถ้าไม่พอใจคืนเงินได้หมดเลยพร้อมของแถมมากมายน่าจะของแถมมาแล้ว 4,000 กว่าบาทแล้วมั้ง <laughs> นะฮะ
คุ้มจัดอะ
คมจัดนะครับก็คืออยากให้คนได้ความรู้เต็มๆแล้วก็พร้อมทั้งวิทยากรหลายคนที่จะเห็นมุมมองบางคนไม่ชอบแนวผมอาจจะชอบแนวพี่เวล
ครับผม อืม
แนวเข้มหรือแนวตีโออะไรอย่างเงี้ยครับนะให้คุณรู้ว่าไม่มีความเสี่ยงเลย
พี่ติโอ ครับผม ครับ
ซื้อแล้วคืนเงินได้แถมมีผ่อนจ่ายปะ
เดี๋ยวกำลังดูอยู่ว่าอาจจะมีผ่อนจ่ายสัก3 เดือนอะไรเงี้ยเผื่อบางคนไม่อยากจะจ่ายเงินแบบก้อนใหญ่อะไรเงี้ยครับผม
ครับขอบคุณทุกคนที่นั่งฟังจนจบเนาะก็หวังว่าจะได้ใช้ไอเดียในความรู้ของคลิปนี้ไปสร้างเป็นแรงบันดาลใจให้กับพวกคุณนะครับผมเองก็เป็นคนที่เติบโตมาจากดิจิตอลมีเดียเพียวๆเลย
ครับ
นะฮะแล้วก็เป็นได้ออกช่องMoney Expo ออกช่องทีวีอะไรมากมายซึ่งผมก็เป็นเด็กต่างจังหวัดคนหนึ่งนะ
ครับ
ไม่ได้แบบอะไรเลยแต่ว่าสื่อออนไลน์ทำให้เราได้ไปได้ไกลตามที่ต้องการได้เลยครับ
ครับผม
ก็เป็นโอกาสของคุณเช่นเดียวกันเนาะขอบคุณทุกคนที่นั่งฟังจนจบนะครับและหวังว่าจะเติบโตไปได้ในสายออนไลน์ด้วยกันครับแล้วเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ
สวัสดีครับ